สวัสดีครับ ผมช่างสอนวงสว่างนะครับ วันนี้เรามารีวิวกันเรื่อง Spark 135 คาบูคลัตช์มือสีขาวคันอะไรนี้นะครับ เป็นรถของคุณอำนวยกรุงเทพครับ ก็ได้ซื้อมาครับให้ช่างสอนได้ทำการ เช็คใหญ่เปลี่ยนอะไหล่ปรับสภาพ นะครับคันนี้เปลี่ยนเยอะครับ เปลี่ยนหลายอย่างเปลี่ยนโช้คหน้าเปลี่ยน ใส่ล้อแม็ก ทำ tubeless ใส่ยาง นอกหน้าหลัง tubeless เปลี่ยนครอบไฟอะไรหลายๆอย่างครับ ก็เปลี่ยนจนดีแล้วก็เช็คใหญ่ปรับสภาพให้พร้อมใช้ตอนนี้ก็ ดีแล้วนะครับ การปรับสภาพเปลี่ยนอะไหล่ทำให้รถ ดูไม่ค่อยดีกับดี และ เครื่องก็ดีดีหมดทุกอย่าง ดีแค่ไหนเราไปดูกันครับ ครับสวัสดีครับ ผมช่างสอนวงสว่างวันนี้เรามารีวิวกัน ครับ วันเสาร์ ตอนเย็นๆนะครับ ตอนนี้ก็ 6 โมงตรงพอดีครับ สำหรับเรื่องราวที่รีวิวในวันนี้เป็นรถ Yamaha Spark 135 คาบูคลัตช์มือครับเป็นรถของคุณอำนวยครับก็ คันนี้มาก็สภาพ ไม่ค่อยดีแต่ว่าเครื่องดีครับ คุณอำนวยก็ซื้อมาให้ช่างสอนได้ ทำการปรับสภาพ เปลี่ยนอะไหล่ ทำให้พร้อมใช้ และให้สะดวกครับ ให้สะดวกก็คือนี่ครับเปลี่ยนล้อ ครับ ล้อเป็นยาง tubeless ครับมิชลินPilot Street 2รุ่น 2ลายเสานะครับ ล้อก็เป็นล้อของ RCB Racing Boy นะครับ Racing Boy ซื้อของโรงงานเลยครับ ล้อเดิมแบบนี้ครับนี่ล้อเดิม ทั้งดุ้งทั้งคดและเก่ายางเส้นเล็กด้วยแล้วก็หมดสภาพไมล์ไม่ขึ้น ครับพอเปลี่ยนล้อใหม่สวยเลยครับเฟืองไมล์อะไรสายไมล์เปลี่ยนใหม่หมดนะครับเจ้าของซื้อตะกร้ามาให้ใส่ ตะกร้าข้างนะครับตะกร้าหน้า แล้วก็ มีใส่เหล็กท้าย ตะแกรงท้ายครับ นี่แหละครับเจ้าของก็ เป็นช่างติดตั้งกล้องวงจรปิดเพราะว่าต้อง มีอุปกรณ์ ต้องบรรทุกนะครับก็เลยให้ช่างสอนได้ใส่ ซื้อตะแกรงมาให้แล้วก็ใส่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้สภาพเช็คทั่วไปก็เปลี่ยนหมดแล้วครับเนี่ยครับไฟหน้า เปลี่ยนใหม่ครับ ไฟหน้าหน้ากากไฟ แล้วก็ครอบไมค์ ปลอกแฮนด์เปลี่ยนหมดแล้วครับสายคันเร่ง ปลอกแฮนด์ซ้ายขวาเปลี่ยนหมดทุกอย่าง ครับโช้คหน้าก็เปลี่ยนด้วยนะครับแกนโช้คอัพหน้าเปลี่ยนใหม่หมดของเก่ารั่วเพลอะไหล เปลี่ยนแกนเปลี่ยนซีลใหม่หมดปรับสภาพใหม่หมดครับเหลือโช้คหลังตอนนี้พอดีช่างสอนหมด ครับ ของช่างสอนหมดก็เลยรออีกหน่อยเดี๋ยวก็จะจัดหามาให้ นะครับ นี่ครับ ตอนที่มาครับไส้กรอง <laughs> ทะลุปูโป่งโบหมดเลย ครับเนี่ยครับเฟืองไม้อะไรพวกเนี้ยแกนโช้ค นะครับ เปลี่ยนหมดเลย ทุกสิ่งทุกอย่าง เนี่ยครับหัวเทียน ไส้กรองน้ำมันเครื่องสายเร่งเป็นของเทียมมาช่างสอนจะเปลี่ยนหมดตอนนี้ดีครับ ดีถึงดีมาก ครับ ท่อไอเสียเจ้าของเดิมทำมาแล้ว ทำปลายโลกมาครับ เช็คใหญ่ปรับสภาพ ครับคาบูก็ซ่อมให้ซ่อมคาบูเปลี่ยนลูกยางเจ็ตเปลี่ยนโอลิงตุดคาบูให้ถ้วยคาบูนะครับแล้วตอนที่มาน้ำมันมาท่วมจะลงไปในเครื่องเลยครับถ่ายมาน้ำมันเครื่องเย็นเจี๊ยบเลยมีน้ำมันเบนซินเยอะตอนนี้หายแล้วครับหายท่วมแล้วครับลองฟังเสียงเครื่องกันครับ เครื่องดีนะครับแต่ว่ามีเสียงท่อนิดหน่อย ท่อดังนิดหน่อยครับ พออุดท่อก็เงียบละ ครับ เครื่องเงียบใช้ได้ครับ เป็นเครื่องลูกเดิมนะครับเจ้าของยังบอกว่าไม่ได้วิ่งเร็ว ครับและเครื่องก็ยังดีอยู่ เช็คใหญ่ตั้งวาล์วใหม่อะไรใหม่หมดทุกอย่างนะครับระบบน้ำระบบปั๊มน้ำก็เปลี่ยนซีลใหม่หมดเลยนะครับ เปลี่ยนซีลเปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นใหม่หมดตอนนี้ดีหมดเลยครับ คาบูเดิมนะครับคันนี้คาบูเดิมเครื่องเดิมลูกเดิมแต่ว่ามาอัปเกรดพวกล้อพวกอะไรที่ไม่ดีก็ทำให้ดีหมดนะครับก็พร้อมใช้ นะครับจะได้เอาไปใช้งานได้ ก็ ลูกหลวมเมื่อไหร่ก็มาทำใหม่แล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็คงจบคลิปวิดีโอสำหรับ Spark 135 คาบูคลัตช์มือของคุณอำนวย คันนี้เพียงเท่านี้ครับ โอกาสหน้าก็จะ หา คันอื่นมารีวิวให้ชมนะครับ ก็บางคนก็ถามว่า ทำแพงไหมคันนี้ก็ทำอยู่หลักหมื่นกว่าครับหมื่นกว่าทำเยอะเปลี่ยนเยอะ เฉพาะล้อนี่ก็หลายตังค์แล้วครับนี่เป็นมิชลินลาย Pilot Street 2ครับ ข้างหน้า70ข้างหลัง80นะครับ ก็โซ่สเตอร์ก็เปลี่ยนด้วยนะครับโซ่สเตอร์ก็15 39โซ่112 DID ข้อหนา ทุกอย่างดีหมดนะครับทำให้อย่างพร้อมเลยครับสวิตช์กุญแจก็เปลี่ยน หน้าหลังเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับเปลี่ยนเยอะครับคันนี้เปลี่ยนเยอะครับ ครับโอเคครับก็คงจบคลิปวิดีโอสำหรับ Spark 135คันนี้เพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่ลาไปก่อนครับโชคดีมีเงินใช้ทุกท่านสวัสดีครับผมช่างสรวงศ์สว่างครับผม